สองโว้ย เพื่อนเรากระทืบ ไอ้สอง
ครับพี่
เครื่องช่วยเดินเหรอ
โอ้ย
โอ้ชีวิต ต้อนรับเหรอ เราไม่รู้ด้วยว่าเราโดนปล้นหรือเปล่า รอดูกัน ไม่ นี่เขามาส่งครับนี่เขามาส่ง
ชาลีทำอะไร
คนนี้ด้วยไหม อย่างเนาะคุณไม่นอนเหรอ
ไม่นอนครับ
ชาลีไปเอาใครมา
เชียร์ใส่ชุดนี้ว่านี่ผมชอบเลยว่ะ
คุณนะคนนี้อ่ะ คนนี้คุณนะ
ไม่น่าคุณนะครับ
หมายถึงคนนั้นหรือเปล่า
เออ เห็นชุดฟ้าล่วงบ่อย
ชาลีเมื่อกี้ข้ามาส่งเขาอะ อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูกดตังค์แล้วกูออกประเทศไปด้วย เกือบเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ อ๋อเหรอ
ฮะ ฮัลโหล
ชาลีอยู่ไหนฮะ
ฮะอะไรคืออยู่ไหน
ทำไมพี่ได้ยินแว่วๆว่าตอนพี่สลบว่ามีคนมาส่งพี่คือใครอะ
ใช่ใครไม่รู้มาส่งพี่
ใช่เหรอประกาศทวิตถามให้พี่หน่อยสิ
ได้ค่ะถามว่า
ใครมาส่งพี่เมื่อกี้อะ อยู่ดีพี่ก็สลบพี่อยากรู้ว่าสลบได้ไงอะ เฮ้ยดีนะเนี่ยสัตว์ แล้วมึงแม่งปล้นไปแม่งรวยเลยนะถ้าใครทำ เหมือนพี่ตื่นมาแล้วพี่ก็สลบนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มาหาแล้วครับ
ชาลีที่ร้องซีอยู่ เหนื่อยว่ะ แล้วหนูถามแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาส่งใครไป
มีคนเดียวอ่ะคือพี่อ่ะมีคนเดียวเลย คนพวกนี้เขาพากันมาเอง
โอ้โหเหรอครับเหรอครับนะครับพี่ขอโทษนะ
พี่ดูโน่นเลยนะ
ใครอ่ะ
หมอว่าไงครับ
อ๋อเหรอว่าไงสอง
เฮียโอ้ย
มาเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
โอ้เฮีย
อะไรอ่ะ
ช่าง
คนลงเลยครับ
ช่างเอาเครื่องงัด
หมอครับได้เรียกผม
เสียบไปเฮีย
ฮัลโหล
อ๋อเหรออ่ะ
กันมาใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
พี่โดนอะไรมาวะลี พี่โดนอะไรมาน้องชาย
เห็นพี่สลบอยู่ในตู้อ่ะ
อ๋อสลบอยู่ในตู้ใช่ปะแบบว่าเข้ามาแล้วสลบเลยเหรอ
ใช่ที่แรกก็นึกว่าใครมานอนเล่นกลางแดด
อ๋อ อ๋อ
ก็ลองก็ลองอุ้มดูเอาสลบ
เออใจมาก
เออ
ใจมากน้องชายใจมากครับ
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
ครับพี่
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเออ
โอเคครับ ขอนั่นหน่อย
ออกคุณต้องออกเองนะคุณต้องออกเองแล้วล่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
เอา ก็ต้องอย่างตามนั้นนะครับ
จ่องไปทำอะไรมาเนี่ย
ใช่ พยายามแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่ผมไม่รู้พี่อยู่ดีๆเครื่องนี้มันก็
แค่นายจะรู้ครับ
ช่างเอายัดเข้ามาพี่
ไอ้สอง
ครับพี่
เครื่องช่วยเดินเหรอ
โอ้ย
โอ้ชีวิต เป็นไงบ้างพี่เพิ่งมา
เออ ผมไปซ่อมรถพี่โอ้ยผมเก็บความเจ็บไว้ก่อนแล้วกัน ผม วันเนี้ยพี่ผมโดนตีไปสองรอบพี่
อ่า สองรอบเลยเหรอ
ใช่ผมโดนพร้อมเบฟด้วยนะพี่ประเด็นอะ
ใช่เหรอพี่สาวพี่โดนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค แล้วเจอพวกมันยัง
ผมไป ผมไม่ผมเจอมันรอบสองที่ตู้ผมก็กะตีให้หล่นแต่ไม่หล่นผมก็โดนฟาดหล่นเอง แต่มันเปลี่ยนทรงผมนะเฮีย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออ เข้าใจแล้ว
ไปไหน
แม่มึงนี่เครื่องเดินเครื่องช่วยเดินเหรอวะ
ใช่ครับ มันทำให้ผมเดินลื่นขึ้นไม่ใช่เฮียมันเจ็บไปถึงรูทวารหนักชั้นลึกสุดของห้วงอวกาศแล้วเฮียตอนเนี้ย
เอาออกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ต้องทำไงยาวๆเลยเหรอ โอ้โห
ก็คงต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะเฮีย
น่าจะ
แต่ว่า
อีกครึ่งชั่วโมงอะถึงจะ ประเทศน่าจะรีอะ
งั้นก็รอประเทศรีทีเดียวก็ได้เฮีย
ก็ ช่วยได้วะเออ เชี่ยโห ชีวิต
เข้าไปลึกอยู่นะเฮีย
โอ้โหถ้าพี่โดนพี่คงไม่ไหวว่ะ
เอาเฮียลองดูก่อน
ไอ้เชี่ยไปดู
เนี่ยลึกลึก
ลองขึ้นมา
โอ้
เหลือเต็มแล้ว
โอ้ย
แล้วประเทศเต็มปะประเทศก็ไม่เต็มนะรีออกได้ด้วยออกได้ด้วยสอง
แต่มัน โอ้
พี่รอดีกว่าเอาออกไหมพี่รอ
มัน พี่เอาว่าได้พี่เดี๋ยวผมขอไปล็อกรถเอ้ยผมขอไปปลดล็อกรถข้างนอกพี่
เออ เออ เออพี่รอไป
เดินไปด้วยเจ็บไปด้วยพี่โอ้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
400ค่ะ
หมอ
เหนื่อยเลยอ่ะ
เป็นอะไรครับเนี่ยหมอ
ขำเหนื่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาพูด โอ้ ดีนะที่พี่แบบนั่น พี่อะเมื่อวานอะไปแลกเงินมาใช่ไหม
อ่ะฮะ
นอนหน่อยครับ
แล้วก็
เดี๋ยวเอาไปนอน
นี่แหละเรียบร้อย แล้วลืมว่าเงินพี่ไม่ได้เก็บ
ดีเหยียบซะด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่มา เฮีย อืมเฮีย โดนปล้นหอนแน่มึง
มางัดที่ผมเนี่ย
ก็เห็นอยู่ให้ทำไงอ่ะ
แล้วหมอไปลงรูปผมในทวิตที่ผมก็ต้องอับอายเขาเป้า
บอกเขาให้มา
มันชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกล
ดูดิเฮียเอาผมตอมมาไปนึงนะเฮีย เฮียผมตอมมาไปนึงนะครับ
โอเคครับแล้วเจอลูกชิ้นด้วยโอเคเดี๋ยวพี่รอ <laughs> ไอ้เหี้ย เจอลูกชิ้นด้วยสัส กล้าตีแต่มันก็ไม่ผมไม่ได้โดนตีแหละผมว่าไม่ได้โดนตีอะ ผมมันน่าจะโดนแบบว่าผมเข้ามาแล้วสลบมากกว่าปะ อืม โหแต่มันปล้นผม80,000ใช่ปะ มันปล้นผม80,000 80,000 80,000แล้วถ้าผมแจ้งสภาอะ
ขำเหนื่อยเลยอ่ะ
ขำเหนื่อยเลยเหรอฮะ
ใช่
กระเป๋าพี่ฝากหนูไว้แล้วกันนะ
ฮะ เฮ้ ขำอ่ะขำมากอ่ะ
ขำอะขำเหลือเกิน
ขำเนี่ยขำดิ
นี่พี่เข้าประเทศไม่ได้จริงเหรอเนี่ยตอนแรกเข้าไม่ได้เลยครับคิดถึงจัง
เป็นอะไรอ่ะ
ถ้าขำพี่สาวพี่ก็โดนตีใช่ไหม
ไม่โดน โหหนูกว่าจะทำได้เหมือนกันเมื่อวานอ่ะ
ดูกัน
ทำหัวร้อนเลย
<laughs> คิดถึงจัง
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 คิดถึง
ฮัลโหลครับพี่สาว
คิดถึง
ฮัลโหลน้องได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินฮะ
อยู่ไหนครับเป็นทำอะไรอยู่
เฮ้ยจริงใช่เหรอ
ฮะ
อยู่ตู้น้องอยู่ตู้
แล้วเจอพวกมันกันตีไหมวันนี้
ตีคนที่ตีอยู่ตู้
ตอนนี้ตีอยู่ตู้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวน้องไป
นี่เขามาแล้วเฮ้ย
ได้ครับ
โอเคนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่มานะ
ครับ
ครับ <coughs> สองเดี๋ยวกระทืบเร็ว สอง ไอ้สอง ไอ้สอง สองโว้ย เพื่อนเรากระทืบ
ฮะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตัวผมยังไม่โหลด
เออขึ้นมาเลยกดขึ้นมา
คืออะไรเฮีย
เออแบบไม่โหลดว่ะทุกคนเฮียเฮ้ยเพราะอะไรวะ ลบแคสแล้วด้วยเฮียผมต้องให้เบลมาจัดการได้มั้งคืนนี้ หรือคอมผมไปแล้ววะเฮียขนไปขนมาเริ่มพังแล้วเหรอ ผ่านโทรศัพท์ไหมให้ไปเลยให้ปล้นไปเลย ให้ปล้นไปเลย ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่รี FiveM อ่ะผมเพิ่งเข้า FiveM เข้าหลายประเทศอาจจะมีเอาส่วนเกี่ยวไง โทรศัพท์เหลือเยอะไม่เยอะนะสีฟ้ามีเครื่องเดียวด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนอีกแล้วเหรอเฮีย
อย่าลืมนะถ้าปล้นนะพยายาม หาอะไรที่มันเป็นหลักฐานนะทำไม่ได้ ทำแบบนี้ปะ
ได้ครับ
เฮียเอ้ยกูไม่อยากโดนปล้นสีฟ้าด้วยดิ แต่ผมไม่ได้คิดจะแพ้อยู่แล้วอะ อืม
อันนี้เฮียเข้ามาเฮียก็หลับไปเลยเฮีย
ใช่
อ๋อ
น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนมั้ง เรียบร้อยแล้วมั้งพี่กู
ใครพี่
พี่เบบอะ
อ๋อ พี่เบ๊บโดนอีกแล้วเหรอ
ถ้าสมมติเจอไม้อะพยายามเข้าให้พี่ก่อนนะ
ได้ครับได้มันอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ล่าสุดอยู่นี่อะ อืม ปล้นอะปล้นได้ปล้นเลย ฮัลโหลนี่ใครอะ ชาชักปะ
ครับ ว่าไงฮะ
ถ้าสมมติเจอพวกเปียกบอกติดต่อผมหน่อยดิหรือพวกไอ เอเลี่ยนหรือเปียกอะ
เปียกเหรอ
เออใช่โทรหาผมหน่อยดิได้ปะ
ได้ได้ได้
2193003ครับ
930
21903
21903
ครับฝากหน่อยครับ ไป ไม่โดนปล้นด้วยเนี่ย ฮัลโหลครับมันไม่ได้ปล้นเหรอพี่สาว
ฮัลโหล
ครับปล้นปะ
ไม่นะของในตัวพี่ไม่หายนะ
แล้วอ๋อโอเคของในตัวไม่หายใช่ไหม มากับใครอะล่าสุด
ใช่ อะไรนะ
มันมากับใคร
อยู่กับมังกร
ไม่แล้วมันอะมันมากับใคร
มาคนเดียว
เอเลี่ยนคนเดียวเหรอ หรือไอ้เปียก
น่าจะใช่เอเลี่ยนนะเพราะน้องบอกว่าเอเลี่ยนลูกมังกรบอก
เอเลี่ยนใช่ไหม โอเคครับได้
ใช่
สวัสดีครับคุณหมอ
ใช่ ป๋าก่อนป๋า
มีเป็นไงบ้างมีนาที่นี่
ฮะ
โดนยับเลยเหรอ
ใช่ อันนี้อันสอง
บาดโดนตีเต็มกระบาลเลย
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ นี่ใครยืนข้างๆอ่ะ
ใส่หน้ากาก
มีคนยืนตรงนี้ปะ
มีหมอยืนอยู่ตรงนั้นฮะ
มองไม่เห็นหรอวะ เห็นแต่เงาอะ เห็นรองเท้า
สวัสดีฮะคุณน้า
สวัสดีค่ะคุณน้า
ว้าย วัดเละเลยอะ
โดนอีกแล้วเหรอ
โดนนะดิก็นั้นบอกแล้วว่าเลี่ยนมาเลี่ยนมาไม่มีใครเชื่อนั้นสักคนเลยอะ
ขับรถสีเลย
แค่นั้นไม่รู้ ไม่ใช่พี่ไม่รู้
ตอนนั้นบอกเอเลี่ยนมันมาเอเลี่ยนมันมาทุกคนยังดิ้นอยู่นี่กิฟนี่กิฟ
มันมาหากี่รอบแล้วมันมาหากี่รอบแล้ววันนี้
สาม ป๊าโดนไปสาม
ปินโต
เพราะป๊าโดนไป
มันให้สามทีเท่านั้นแหละเฮีย
แล้วมีเงินใช้อยู่ป่ะตอน
สองรอบแรกมากับนอน และรอบที่สามก็ตรงนี้ ส่วนพี่เบบโดนไปรอบหนึ่ง
สามรอบแล้ววันนี้
กันยายังรอดอยู่
เรารอดอยู่แล้วเขาไม่ตีเราหรอก
ไม่ได้ตระกูลผมแดงอยู่กับป่าไง ไปย้อมผมมันไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นมันหัวดำอ่ะ
เราก็หัวดำเหมือนกันแหละ
เฮียจะเจิมยังไง
มันสีดำเลย
เราหัวดำเหมือนกันเลยไม่ต้องพูด
ไม่ดำไม่ดำ
แล้วผมคิดว่าตอนที่เราอยู่อย่างนี้แม่งจะไม่มา
เป็นโตมา
ผมคิดว่านะ
ขอเป็นโตหน่อย
เรียกอะไรนะ
เรียกฉ่ำๆแป๊บ ถ้าสมมติว่าพี่ไปเปลี่ยนใส่สีแดงหัวแดงเหมือนเอง
คุณหมอครับเต็มแล้วครับ
พี่อาจจะโดนก็ได้
หมอ ฮัลโหล
หายดีครับ
หายแล้วค่ะหายแล้ว
หมอครับเต็มแล้วครับ
หมอครับพัดนอนเต็มแล้วครับสาวเต็มเพชรเป็นล็อกเลยฮะ
โอ้
Are you okay?
โอเค
โอเคป้าหัวบวม
หัวบวมอะไร
หัวบวมเลย
เดินไม่กลับบ้านหัวมา มันยังอยู่ในนั้นอยู่นะมันยังไม่ออกมา
ใช่
เพราะว่าน้อนวิ่งมา น้อนมาเจอหมออ่ะ
เองอะไม่รอ
ว่าถ้าอยู่ด้วยกันแม่งหาไม่เจอแน่แม่งไม่มาแน่
อะไรอ่ะไม่รออะไร
เรามังกรก่อนอ่ะเนี่ยป่ะดับไป อย่าตีกัน อย่าลืมดิว่าเป็นหนัง ถือว่าโหดนะถือว่าใช้ได้เลยอะ โหโคตรเฟี้ยวผมว่าทำแบบนี้เฟี้ยวนะทำแบบเอเลี่ยนได้ เฟี้ยวด้วยบอกให้ แม่งคนเดียวอะทำให้แก๊งอะไม่ได้ทำงานอะ เฟี้ยวด้วยผมยอมรับเลยว่าเฟี้ยวเอาอะไรในตู้ไหมครับ หรือทำอะไรอยู่
เออป่าตอนแรกพี่ไปหลอมอยู่น้องจะไปทำอะไร
ไปหลอมก่อนได้ไปหลอมด้วยก่อนไปไปไหม
โอเค
ไปเอาของมา
ไปเพราะว่าเหลืออีกไม่เยอะแล้ว
ได้เอาของมา อืมแม่งผมเฟี้ยวด้วยผมว่าแม่งไอเอเลี่ยนแม่งเฟี้ยวเลยอ่ะ ผมยอมรับเลยอะว่าแม่งเฟี้ยวจัดเลยที่แม่งทำมาได้ขนาดเนี้ย พูดตรง เฟี้ยวเลยแหละ ผมบอกให้เออเฟี้ยวเลยอ่ะ
เอามันไปไหนแล้ววะ นี่มันยังไม่บอก แล้ว
เออเอเลี่ยนเล่นแฟร์ครับ
รู้มันออกก่อนเรา
เอเลี่ยนเป็นคนที่โอ้ย ลูกบังมันโอ้โหเป็นน้องที่เล่นดีเป็นน้องที่เล่นดีคนหนึ่งเลยล่ะ เป็นน้องที่เล่นดีคนหนึ่งเลย อืมเฟี้ยวผมว่าอย่างเงี้ยควร support น้องครับไม่ไปด่ามันหรืออะไรเลยครับ ไม่ต้องไปด่ามันหรืออะไรเลยน้องเป็นคนที่เล่นดีเลยล่ะ ควร support ครับคนที่กล้าเล่นแบบนี้
ป้าของในตัวป้ายังไม่ได้เก็บเลย
เลขอะไรบ้างครับ
344ครับ
365ครับ
ใช่ครับ support น้องครับ support น้อง
328ครับ
อันนี้เอาไปโพลใช่ไหมอ่ะ221ฮะ อ่า
ใช่ใช่ใครไม่ชอบโลน้องหรือไม่ชอบตัวละครน้องอ่ะ
อ้าว ทำไมกันยาได้ด้วยล่ะ
ก็ได้เหมือนทุกคนเลยอยู่ตรงเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ อย่าลืมว่าน้องทำหนังให้เราดูได้ดูตอนนี้ทุกคนได้ดูตอนนี้
328 ยังไม่ได้เบล
ให้เราได้ดูตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าไม่มีเอเลี่ยนก็คงไม่มีอะไรให้ดูก็คงเห็นพวกผมฟาร์ม ฟาร์มเรื่อยเปื่อยฟาร์มเรื่อยเปื่อยเรื่อยๆถูกไหมไป support น้องได้ครับน้อง stream อยู่ในค่ายนี้ด้วยกันนะครับ ใช่ใช่ ถ้าคิดว่าดูหนังอย่างที่ผมเคยพูดกับทุกคนครับว่าทุกคนคิดว่าดูหนังอยู่นะครับเรื่องนั้น เอ๊ะมันเข้าข้างหมอดำป่ะวะอืมไม่ต้องบอกดีกว่า
เฮ้แบ๊ก เมื่อกี้พี่เบ๊กหัวปูดเลยเดินป๊อกป๊อกเนี่ยแล้วจะกระโดดขึ้นฟ้า
อืมไม่เอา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 เอาเป็นเราล่าเองเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะโกงไปเดี๋ยวตอนนี้มันพวกเราก็เยอะอยู่แล้วด้วย พวกเราแม่งก็เยอะแบบว่าเยอะอยู่แล้วอะถ้าสมมติมีทางนี้มาช่วยทางหน่วยงานมาช่วยเดี๋ยวแม่งจะเล่นไม่สนุกเอาใครอะ
F328 ก่อน
เอาหนุ่ม
ขอโทษครับ
โอเคครบละ
ทุกคนครบไปยัง
เหมือนทุกคนครบแล้วฮะ
ไปนอน
ไม่ใช่ทันเดอร์เหรอวะ ทันเดอร์นี่ ทันเดอร์ไม่เหรอ เด้อนี่ ไอ้มึงนะ
ไม่เดี๋ยวเว็บให้เว็บไปคันหน้า
ฮัลโหลเด้อ
ครับ
ให้เว็บไปกับ
ไม่พักเหรอพักยังเนี่ย
ฮะ
พักหรือยังพักจากช่างเขามาทำงานต่อเลยเหรอ
พี่ไล่ไปนอน
ทำไมไม่นอนเหรอนี้ไม่นอนอีกเหรอ
ต้องไล่ไปนอนพี่ต้องไล่ไปนอนแล้วยังไม่ไปเลย
ยังไม่นอนเหรอ
No no
กี่ชั่วโมงแล้วกี่ชั่วโมงแล้ว
24
24 24 ชั่วโมง
Yes
ให้เวลาอีกชั่วโมงเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไปพร้อมหมอเฮียฟัง
โอ้หมอก็จะไป
หนูคุยกับหมอแล้วว่าเที่ยงคืนไปพร้อมหมอ
โอ้โหเดี๋ยวเฮียมา
ได้
นะขับทีขับที
ดี
เออแม่งเล่นแม่งมีคนให้เล่นด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ขับสองทีได้ไหม
อืม
อ่ะฮะ
เออแต่ไม่มีใครด่าพี่ยังไม่มีใครด่า ยังไม่มีใครบ่นพี่ยังไม่มันแบบว่ามีบ่นแต่ผมเริ่มผมต้องบอกแล้วต้องบอกแล้ว ว่า ทำไมถึงต้องมีเอเลี่ยน แต่ผมว่าควรเตะออกเซิร์ฟแล้ววะเอนเดอร์ แม่งอย่าเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าสมมติถ้าไม่มีทันเดอร์เอ้ยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มีเอเลี่ยนอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าพวกผมขับรถฟาร์มฟาร์มฟาร์มไอ้เหี้ยแม่งไม่เบื่อถามจริง ไอ้เหี้ยมีเอเลี่ยน มีให้ทำอะไรให้แบบว่าเฮ้ยหันซ้ายหันขวาให้โทรให้ว่าโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ย ถูกปะ เนี่ยถ้าไม่มีเอเลี่ยนตรงนี้นะพูดตรง เออถ้าไม่มีเอเลี่ยนตรงนี้นะพูดตรง แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยพูดตรงเออ แม่งไม่มีอะไรให้ทำของจริง ตัวเขาเองไม่พักเลยแชทเลยสั่งไปนอน ไม่ครับเดี๋ยวทุกอย่างเลยทุกอย่างเราก็ช่วยกันช่วยกันนะ บางคนก็ปรับเกินไปเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่า เนี่ยไปแล่เนี่ยไปแล่เนี่ยไปหลอม ใช่ เออ ขนาดพี่เทนโอ้พี่ชายที่อยู่เอด้วยกัน แบบว่าโอ้โหอยู่เอแบบว่าอยู่ด้วยกันเลยเป็นแบบว่าเพื่อนรักพี่แบงค์เป็นพี่ชายตัวที่แรกของผมเลย ทำไมเขายังโดนด่าวะ
ฮัลโหล1 2 3
5 6 7 8
มันเงียบไปใช่ปะ
ใช่
แล้วเออแล้วโดนมันเข้ามาตีซ้ำมันได้พูดมันได้บัฟ
เออผมยังโดนด่าเลยครับช่างมาเถอะไอ้เรื่องผมโดนด่าผม ระบายกับพี่แบงค์ไปแล้วแล้วผมก็เข้าใจในการที่แบบว่า นั่นแหละโดนเข้าใจงานแล้ว อืม ใจเย็นครับอย่าไปด่าอย่าไปด่าอย่าไปด่าเขาอย่าไปด่าอย่าไปด่าอะไรที่มันเป็นอย่าไปด่าอะไรที่มันชอบเป็นช่องแชทแล้วทำให้เกิดสงครามเลยครับเชื่อไหมว่าเราด่าเขาไปอ่ะแม่งก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีแม่งจะทำให้เราแม่งด่ากันเองด้วย เชื่อไหมครับเออไม่อย่าไปด่าเลยนะครับ เชื่อผมเลยครับว่า อันนี้คือเรื่องจริงครับ ว่าทุกคนน่ะมีความรู้สึก ทุกคนมีความรู้สึกครับไม่มีใครอยากโดนเป็นที่รองรับอารมณ์อย่างที่พี่สวนบอกเลยครับ ว่าพวกที่พวกผมทำงานแบบเนี้ย พวกผมอ่ะ ก็ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของพวกคุณเต็มๆ100%นะ ไม่ใช่ผมแม่งโดนด่าโดนบ่นอะไรแล้วผมจะไม่รู้สึกพวกผมจะไม่รู้สึก ถูกไหมล่ะ แม่งพวกผมรู้สึกนะเว้ยรู้สึกเลยด้วยแหละ ใช่รู้สึกเลยแต่อย่าไปอย่าเป็นอย่างนั้นเลยครับโมด้าโง่อย่างเลยครับอุ๊ยปากดีนะ เฮ้ยไม่เป็นไร ผมว่าไอ้คำว่าโมด้าโง่จังเลยนี่ผมว่ามันไม่ใช่การด่าที่มันที่เขาอยากจะด่าอะไรว่านั่นวะผมพูดตรง ผมแต่ผมรู้สึกว่ามันคิดมันได้ไปแล้ววะ ครับเออ ที่ผมว่าเรื่องนี้จริงๆอ่ะเราอ่ะเมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ด่ากันเลยเราไม่มีเรื่องที่มันกดด่าเลยถูกป่ะปล่อยไปครับปล่อยไป ใช่ ถ้าสมมุติว่าเผลอมีอะไรที่รู้สึกว่าตีนมาบอกหน่อยนะ
ครับผม
เฮ้ยอะไร
ยัง
อ่ะ
<laughs>
ตอนนั้นก็บอกแล้วอ่ะ
ไม่ให้โทรเลยขอคุยกับ
เมื่อกี้อ่ะ อย่างฮาพี่เบฟ
ฮัลโหลฮะ
ฮัลโหล
ที่นั่นที่ไหนครับ
ที่รักไงคะ
ทำอะไรอยู่
เข้าเวรค่ะ
แล้ววันนี้จะพักกี่โมงทันเดอร์ยังไม่ได้นอนเลย
ทันเดอร์อ๋อหนูตกลงกับทันเดอร์ละทันเดอร์จะเปลี่ยนเวลาแล้วก็พร้อมหนูเลยเข้าพร้อมกันเอาพร้อมกัน
อ๋อ เข้าพร้อมกันออกพร้อมกัน
เวลาเดียวกัน ใช่ค่ะ แต่ทันเดอร์ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานอะดุไปแล้วค่ะ
ใช่พี่เตือนไปแล้ว
ก็คือเดี๋ยวนอนพร้อมหนู เที่ยงคืน
ก็หนูก็พักเที่ยงคืนใช่ไหม
อยู่ไหนใช่ค่ะ
หลอมได้อยู่ครับ
คิดถึงจังเลยอ่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะเข้าใจไหม
คิดถึงเหมือนกัน
พี่หึงนะ
เป็นห่วงนะ
นัดพูดแหละ
ครับเดี๋ยวเขาไปหา
ได้เลยแต่เขาอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ ไม่ค่อยได้คุยอะครับพี่สาวขอนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยได้คุยจริงๆช่วงนี้เราคงต้องเกาะกลุ่มกันไว้ของจริงอะ เพราะหน้ามันน่าจะมาบ่อยๆแหละ
ตอนหาพี่เป๊ปอะนั่นบอกพี่เป๊ปว่าพี่เป๊ปพี่เป๊ปให้เลี่ยนมาพี่เป๊ปถามว่า ใช่เหรอ มีการวิ่งออกไปดูด้วย